สวัสดีค่ะ อาจารย์จากวิทยาลัยไหนคะ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีครับ
ก็อยากจะมาสอบถามหน่อยค่ะว่าเกี่ยวกับการใช้งานในโซน Robot Realm ของเราอะค่ะ ว่ามีอุปกรณ์หรือกิจกรรมในโซน Robot Realm ของเราค่ะ ที่คุณครูเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้บ้างคะ
โซนนี้ถือว่าเป็นโซนที่เปิดกว้างให้เด็กๆเข้ามาได้ศึกษาเรียนรู้นะครับถือว่าเป็นโซนที่ดีครับทำให้นักเรียนเนี่ยได้มีพื้นที่ในการออกแบบกิจกรรมหรือการเรียนรู้ด้านสเต็มด้วยและรวมไปถึงหุ่นยนต์ด้วย
ค่ะ
ดีมากเลยครับ
อาจารย์จากโรงเรียนอะไรคะ
จากสกรระดับอำเภอสามโคกครับ
การแบ่งแยกโซนอุปกรณ์แล้วก็โซนกิจกรรมอะค่ะ อาจารย์เห็นว่ามีความสะดวกแล้วก็มีความแบบอำนวยความสะดวกในด้านใดบ้างอะคะ
ครับก็มีความเหมาะสมเนาะนะครับแล้วก็แบ่งส่วนชัดเจน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงนิทรรศการ หรือว่าในส่วนของการแข่งขันเนาะก็แบ่งส่วนชัดเจนดี ก็ดูแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็อำนวยต่อการจัดกิจกรรมดีครับ
ค่ะ อาจารย์อยากมีอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้บ้างคะ
ถ้าสมมติมีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับหรือมีการประชาสัมพันธ์ที่เพิ่มมากขึ้น ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนสนใจ แล้วก็ตรงนี้น่าจะรองรับจัดในเรื่องของการส่งเสริมทักษะวิชาการในด้านต่าง
ค่ะ
ๆ ได้อีก
ตอนนี้ยังเห็นว่ายังไม่มีอะไรน่าจะเสริมนะครับเดี๋ยวรอดูเปิดไปอีกระยะหนึ่งก่อนนะครับว่า
อ๋อ
น่าจะเป็นยังไงนะอยากให้เด็กๆได้เข้ามาเยอะๆครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ